ดูดวงชาวราศีเมถุน คนแบบนี้มีในโลก รวยแล้วไม่เอาใคร คนประเภทอย่างนี้ไปไกลๆเลย นะครับอย่ามาอยู่ใกล้เรานะครับเรารังเกียจนะครับผมตอนได้ดีนะครับผมไม่เคยเข้ามาพูดคุยเจรจา นะครับผมไม่ได้ต้องการเรื่องเงินเรื่องทองแต่ต้องการให้เป็นเหมือนเดิม พูดคุยให้สนุกสนาน นะครับเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นไม่ใช่ไปแล้วรวยแล้วไม่เอ่ยเอาใครแปลว่าตอนที่ยากจนอยู่ มีแต่หวังผลประโยชน์นะสินะครับผมได้โชคชะตาบุญกุศลวาสนาผ่านพายุมาด้วยกันผ่านเรื่องราวร้ายๆมาด้วยกัน ตกตำแหน่งครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับตอนจนนะครับผมพูดสารพัดอย่างโน้นอย่างนี้แต่ตอนรวย นะครับมองการไกลถึงอนาคตไม่หวังผลประโยชน์นะครับผม นะครับจริงหรือไม่ ในโชคชะตาเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน นะครับจะมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนากับคนประเภทนี้ นะครับผมเพราะว่าเจอเรื่องราวต่างๆตอนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พระราชาถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารก็เรียกว่าปราบศัตรูให้หมดไปสิ้น นะครับผมในโชคชะตานับมีบุญได้ก็หมดได้ในบุญกุศลวาสนาเหรียญใหญ่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชคนะครับถ้าท่านเจอคนประเภทนี้ นะครับชาวราศีเมถุนรีบหลบให้ทัน นะครับคนแบบนี้ในโลกต้องระวังให้ดี ปัญหาต่างๆที่ท่านได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด The Lover เกิดขึ้นในโชคชะตาความรักเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะครับแต่ระวังคนในประเภทนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากเพราะว่าตอนได้ดีเขาเคยสนใจอะไรที่ไหน ครับเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าการประจบประแจงเกิดขึ้นในโชคชะตา The World บังเกิดขึ้นได้รับดวงแก้วมณีได้สุขสมสมหวังดังใจหมายชาลอตได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ถ้าท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆอุ้มเด็กน้อยเอาไว้ในมือเปรียบเสมือนความฝัน เราที่ท่านเคยฝันหรือไม่ เราฝันว่าอุ้มเด็กน้อยอุดมสมบูรณ์ นะครับในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตีความฝันได้สบายมาก เพราะฉะนั้นค้อนทุบตรงกลางหัวใจจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งนักรบ นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแต่ถ้าเจอคนประเภทนี้ให้ท่านหลบหลีกหลีกหนีไปให้ไกล ครับรวยแล้วไม่เอาใครท่านควรที่จะต้องระวัง ในโชคชะตาของท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์โดยโชคการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับคนประเภทนี้ครับเขารวยก็เรื่องของเขาไปไกลๆเลยครับผมพ่นไฟใส่ครับผมด้วยอำนาจความเร่าร้อนเกิดขึ้นในดวงชะตา ดวงชะตาของท่านเหมือนถูกกุญแจผูกมัดเอาไว้ รู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาให้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆจากร้ายให้กลายเป็นดี การงัดข้อเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านนอนป่วยกับปัญหาต่างๆจะได้พบกับแสงสว่าง ครับผมจะเจอหมอดีคอยนะครับรักษาคอยค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเรื่องราวร้ายๆไม่ว่าจะเป็นใครบางคนเข้ามาเกาะแกะตามติดไม่เลิก เราให้ท่านศึกษาหาความรู้ให้เที่ยงแท้ ให้เจอคนที่มีสติปัญญาให้เจอคนที่มีความรู้ที่แน่นอนคอยช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไข ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง2เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาซ้าย3ดาบขวา3ดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง10ถ้วยแล้วครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจับเงินได้เงินจับทองได้ทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจกับคนประเภทนี้มีในโลกด้วยเหรอครับรวยแล้วไม่เอาใคร ครับผมนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคลราชสีมานอนซบตัก จะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ปัญหามันมีความตึงเครียดปัญหาต่างๆก็ต้องแก้ไขริเริ่มต้นค่อยๆแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี ตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการแกะสลักผลงานต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะซัน ปักทองรอเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พบ ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเพราะนั้นตำแหน่งยาจกเกิดขึ้นในช่วงชะตาบางช่วงท่านควรที่ต้องหลบหลีกหลีกหนีออกไปให้ไกล นะครับผมให้ยูเทิร์นหลบหลีกกลับมาที่เดิมใครบางคนคอยเป่าหูระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะเป่าไปก็เท่านั้นอย่าไปสนใจ นะผมให้ท่านมองการไกลวางแบบแผนอนาคตยังเจ็บแล้วไม่จำใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าวางแผนไว้ก่อนจะได้ไม่เจ็บนะครับ คนประเภทที่แบบเข้ามาหักหลัง นะครับผมตบหัวแล้วลูบหลังระแวดระวังกับคนประเภทนี้ให้ดี นะครับผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นจิตใจที่ฮึกเหิมเกิดขึ้นถือดาบตั้งขึ้น นะผมจะติดเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มระวังมีดปักตรงกลางหลัง นะครับคนเขาเรียกว่าหักหลังคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อคนประเภทนี้ต้องระแวดระวังจะทำให้ท่านมีดปักเต็มหลังเต็มไม่หมด เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ว่าโชคชะตาทุกขลาภก็จะเกิดขึ้น ทุ่งข้าวจะเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังท้องฟ้าสีครามดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าเจ็บก่อนเดี๋ยวเขาก็รวย นะผมการถือตาชั่งขึ้นมาให้ท่านวัดน้ำหนักให้ดีว่าคนคนไหนมาดีคนไหนมาร้ายดูให้ออก นะไม่ใช่มาไม่ดีแต่ว่าท่านนะผมทำให้ท่านรู้สึกว่านะผมคนคนนี้จริงใจเหลือเกินเพราะฉะนั้นมาไม่ดีท่านต้องรู้ทันทีว่าคนคนนี้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาได้หรือเปล่าถ้าแก้ไม่ได้หลีกหนีไปให้ไกล การตัดสินใจอย่างน่ากลัวหนึ่งดาบเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นอย่างมากที่สุดเพราะฉะนั้นการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งที่ใช่สิ่งที่ได้นะครับผมกำลังเข้ามาในดวงชะตานะครับใจถึงนิดนึงนะครับผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงครับ
ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะมีความคล่องแคล่วทางความคิดและการสื่อสารที่โดดเด่น เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความคิดเห็น สร้างเครือข่าย และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งผลให้คุณมีความอยากรู้อยากเห็นและความสามารถในการปรับตัวสูง นี่เป็นโอกาสดีในการขยายขอบเขตความรู้และประสบการณ์ของคุณ ด้านการงาน ในด้านการงานความสามารถในการสื่อสารและการคิดอย่างรวดเร็วของคุณจะเป็นจุดเด่น ทำให้คุณสามารถจัดการกับงานที่หลากหลาย และซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสาร หรือการประสานงานกับหลายฝ่าย ความคล่องแคล่วทางความคิดของคุณจะช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี และนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์คุณอาจได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาในฐานะผู้มีความคิดสร้างสรรค์ และมีทักษะการสื่อสารที่ดี อย่างไรก็ตามควรระวังการกระจายความสนใจไปหลายเรื่องจนทำให้ขาดความลึกซึ้งในงานที่สำคัญ การจัดลำดับความสำคัญของงานและการมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายหลักจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานมากยิ่งขึ้น เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีหรือการสื่อสารดิจิทัล การเข้าร่วมการอบรมหรือสัมมนาในหัวข้อเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ทักษะการสื่อสาร และความสามารถในการปรับตัวของคุณจะเป็นจุดเด่นในการสัมภาษณ์งานควรมองหาตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการประสานงาน หรือการทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ด้านการเงิน ในด้านการเงินคุณอาจพบว่ามีรายรับและรายจ่ายที่หลากหลายในเดือนนี้ความสามารถในการคิดเร็วของคุณอาจนำไปสู่โอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโครงการระยะสั้นแต่ก็ควรระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือการตัดสินใจทางการเงินที่รวดเร็วเกินไป ควรใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลของคุณในการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบการจดบันทึกรายรับรายจ่ายและการสร้างงบประมาณจะช่วยให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังและผ่านการวิเคราะห์อย่างรอบด้านแม้ว่าคุณอาจมีแนวโน้มที่จะสนใจการลงทุนที่หลากหลายแต่ควรเน้นการกระจายความเสี่ยงและการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง การสร้างรายได้เสริมจากทักษะการสื่อสารของคุณเช่นการเขียนบทความการสอนออนไลน์ หรือการทำคอนเทนต์บนสื่อสังคมออนไลน์อาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในเดือนนี้ ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆความอยากรู้อยากเห็นและความสามารถในการเรียนรู้อย่างรวดเร็วของคุณจะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาที่หลากหลายได้อย่างดี คุณอาจมีความโดดเด่นในวิชาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารภาษาหรือการคิดวิเคราะห์ควรใช้โอกาสนี้ในการเข้าร่วมการอภิปรายในชั้นเรียนและแสดงความคิดเห็นของคุณ การใช้เทคนิคการเรียนรู้ที่หลากหลายเช่นการจดบันทึกแบบ Mind Mapping หรือการใช้แอปพลิเคชันการเรียนรู้ออนไลน์จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนของคุณ การทำงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่มศึกษาจะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจและมุมมองของคุณการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการอธิบายแนวคิดให้ผู้อื่น จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจของคุณเองด้วย ควรระวังการกระจายความสนใจไปหลายเรื่องจนทำให้ขาดความลึกซึ้งในการเรียนการจัดลำดับความสำคัญและการมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายหลัก ในการเรียนจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษามากยิ่งขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเทคโนโลยีหรือการศึกษา ความสามารถในการสื่อสารและการนำเสนอของคุณจะเป็นจุดแข็งในการดึงดูดลูกค้า และปิดการขายควรใช้ทักษะนี้ในการสร้างเนื้อหาทางการตลาดที่น่าสนใจ และการนำเสนอสินค้าหรือบริการอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้สื่อสังคมออนไลน์และแพลตฟอร์มดิจิทัลในการโปรโมทธุรกิจจะเป็นประโยชน์อย่างมากในเดือนนี้ควรพิจารณาการสร้างคอนเทนต์ที่ให้ความรู้และสร้างการมีส่วนร่วมกับลูกค้า ความคล่องแคล่วในการคิดของคุณจะช่วยในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และการปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจอย่างรวดเร็ว ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของลูกค้า และปรับปรุงสินค้าหรือบริการให้ตรงกับความต้องการของตลาด การสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการร่วมมือกับธุรกิจอื่น ๆ อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ ๆ ในการขยายตลาดและเพิ่มยอดขาย เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ได้แก่ 3 5 14 23 ตัวเลขเหล่านี้อาจนำมาซึ่งโชคลาภหรือโอกาสดีๆ ในชีวิตคุณอาจพิจารณาใช้ตัวเลขเหล่านี้ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชค แต่ควรระลึกไว้เสมอว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากความพยายามและการตัดสินใจที่รอบคอบไม่ใช่เพียงแค่โชคชะตาเท่านั้น เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะสนุกสนาน และให้ประสบการณ์ที่หลากหลายความอยากรู้อยากเห็นและความสามารถในการปรับตัวของคุณจะช่วยให้สามารถเพลิดเพลินกับการเดินทางและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ การเดินทางระยะสั้นหรือการท่องเที่ยวในประเทศอาจเป็นตัวเลือกที่ดีในเดือนนี้คุณอาจพบว่าการเยี่ยมชมสถานที่ใหม่ๆ ในละแวกใกล้เคียงสามารถให้ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจได้ การเดินทางเพื่อการศึกษาหรือการเรียนรู้จะเป็นประโยชน์อย่างมากคุณอาจพิจารณาการเข้าร่วมสัมมนาการอบรม หรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณสำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจทักษะการสื่อสาร และความสามารถในการปรับตัวของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการสร้างความสัมพันธ์และการเจรจาธุรกิจสำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในด้านความสัมพันธ์ดาวพุธดาวประจำราศีของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ต่อการสื่อสาร และการสร้างความเข้าใจในขณะที่ดาวศุกร์จะส่งผลดีต่อเรื่องความรักและความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ด้านความรักสำหรับคนมีคู่สำหรับชาวเมถุนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการสื่อสาร และการเข้าใจกันมากขึ้นดาวพุธจะช่วยเสริมสร้างทักษะการสื่อสารของคุณทำให้คุณสามารถแสดงความรู้สึก และความต้องการของตัวเองได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมีพลังและกระตือรือร้นในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ กับคู่รักนี่เป็นโอกาสดีในการวางแผนกิจกรรมที่ท้าทาย หรือน่าตื่นเต้นร่วมกันเช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ด้วยกันหรือการวางแผนการเดินทางที่แปลกใหม่ การแบ่งปันประสบการณ์เหล่านี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรืออาการโต้เถียงได้ง่าย ควรระมัดระวังในการเลือกใช้คำพูด และพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายอย่างเปิดใจการใช้อารมณ์ขันและความยืดหยุ่น จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณทำให้เกิดความรู้สึกโรแมนติก และความใกล้ชิดมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอาจวางแผนการออกเดทที่พิเศษ หรือการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย คำแนะนำใช้ความเป็นคนช่างพูดและมีไหวพริบของคุณในการสร้างบทสนทนาที่น่าสนใจกับคู่รักแบ่งปันความคิดและความฝันของคุณ และเปิดใจรับฟังสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจะสื่อสารการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันในความสัมพันธ์ของคุณ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมถุนที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวพุธจะเสริมสร้างความมั่นใจและความสามารถในการสื่อสารของคุณทำให้คุณสามารถสร้างความประทับใจแรกพบได้อย่างง่ายดาย ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นที่จะออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ นี่เป็นโอกาสดีที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานอีเวนต์หรือแม้แต่การลองใช้แอปหาคู่คุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดโดยคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีความสนใจที่หลากหลายเช่นเดียวกับคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือใจร้อนได้ง่าย ควรระมัดระวังไม่ให้อารมณ์เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ พยายามใจเย็นและคิดให้รอบคอบก่อนพูดหรือทำอะไรลงไปการใช้อารมณ์ขันและการมองโลกในแง่ดีจะช่วยให้คุณดึงดูดคนที่มีพลังงานเชิงบวกเข้ามาในชีวิต ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะเข้ามาเสริมดวงด้านความรักของคุณทำให้คุณมีเสน่ห์ และความดึงดูดมากขึ้นนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พบกับคนพิเศษ ที่มีความเข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งหรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นไว้ก่อนหน้านี้ ให้ลึกซึ้งขึ้น นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์มากขึ้น การใช้เวลาอยู่กับตัวเองและทำกิจกรรมที่คุณรักเช่นการอ่านหนังสือการเขียนหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความน่าสนใจของคุณ คำแนะนำใช้ความเป็นคนช่างพูดและมีความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการสอร้างบทสนทนาที่น่าสนใจกับคนที่คุณพบเจอและอย่ากลัดว่าที่จะแสกงอความสนใจในหัวข้อที่หลากหลายและแบ่งปันความคิดของคุณแต่ก็อย่าลืมรับฟังและให้ความสนใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายพูดด้วยการสร้างความสมดุลระหว่างการพูดและการฟังจะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจและความสัมพันธ์ที่มีความหมายได้ สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีเมถุนพลังงานของดาวพุธและดาวศุกร์จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจทักษะการสื่อสารและเสน่ห์ของคุณทำให้คุณพร้อมที่จะเปิดรับความรักและความสัมพันธ์ที่มีความหมาย สำหรับคนมีคู่เป็นโอกาสดีในการเสริมสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิดในความสัมพันธ์ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนพิเศษที่เข้าใจและชื่นชมในตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาความสมดุลระหว่างการแสดงออกและการรับฟังใช้ความเป็นคนช่างสังเกต และมีความยืดหยุ่นของคุณในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆและอย่าลืมที่จะสนุกกับกระบวนการเรียนรู้และการเติบโตในความสัมพันธ์ของคุณ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการสำรวจตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเปิดใจรับประสบการณ์ที่อาจเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่หรือการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตรักจงเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดรับโอกาสที่จะมาถึง